สวัสดีครับวันนี้จะผัดบวบใส่กุ้งครับเริ่มกันเลยเปิดไฟก่อนนะครับ น้ำมันพืชครับ ก็เดี๋ยวจะรวนกุ้งก่อนนะครับ เอากุ้งลงไปรวนก่อนครับ กุ้งเหลืองพอสุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ อย่าให้สุกเกินครับเดี๋ยวมันจะแข็งครับ จะได้ประมาณนี้ครับ พักไว้ก่อนครับ กระเทียมสับ บวบหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลย น้ำเปล่านิดหน่อยเด้อ บวบเริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยนะครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวซะก่อนเด้อ ค่อยคน กระทะแห้งจุงเบย ปรุงรสชาติครับ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยพอใส่เยอะเค็ม ผงปรุงรส น้ำตาลครับ อย่าใส่เยอะนะครับหวาน อีกสักหน่อย ลืมอะไรหรือเปล่า น้ำมันหอยครับ สักช้อนหนึ่งก็แล้วกัน ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เร่งไฟหน่อย หอมแล้วเนี่ยหอมมาก อร่อยอร่อยร้อน ใส่กุ้งลงไปครับ สุดท้ายแล้ว ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ ปิดไฟได้เลย จัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ สุกแล้ว โอ้โห สุดยอด ควันฉุยๆเลย เสร็จแล้วครับ ผัดบวบใส่กุ้ง